สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาแซ่บ Channel สิพาไปเบิ่งสวนทุเรียนอยู่กาฬสินธุ์นะคะเด้อ อ่า มาไปกันเลย
อยู่หม้องใดล่ะกาฬสินธุ์
อยู
บ่บอกเพิ่น่แหน่
กาฬสินธุ์อยู่อำเภอสามชัย บ้านหนองแซง อำเภอสามชัยค่ะ ค่ะ ตามไปเลยค่ะ ไปดูสวนทุเรียนกัน ค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาฮอดบ้านหนองแซงกันแล้ว นะคะเด้อตามไปบัดนี้
ฮอดอนามัยแล้วก็ตรงไปบ่
แม่นฮอดอนามัยแล้วก็ตรงไป ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ จะเป็นป้ายของเพิ่นเนาะค่ะเนาะป้าย ศูนย์เรียนรู้ นี่แหละค่ะ เป็นป้ายศูนย์เรียนรู้ของเพิ่นทุเรียนสามชัยไดโนเสาร์ ติดต่อมาได้นะคะ นี่คืออัน นี่ล่ะซื้อซื้ออันซื้อไร่เพิ่นซื้อเจ้าของสวนเพิ่นนายสมประกอบ คุณเขต บ้านหนองแซงหมู่เก้าตำบลสำราญอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่แหละค่ะ สนับสนุนโดยสภาเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วนะคะเนาะมาฮอดไอ้บ้านหนองแซงอำเภอสามชัยแล้วเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่า ต้นทุเรียนที่เพิ่นปลูกไว้อะ พื้นที่ที่เพิ่นปลูกเป็นจังได
ฮึ
นี่
ฮึ
นี่ค่ะต้นนี่แหละต้นทุเรียน มาเบิ่ง
ความสูงก็สิประมาณจักสามเมตร
ความสูงก็ประมาณสักสามเมตร เบิ่งลูกเลยค่ะแม่
จะจับของเพิ่นนะ
ไม่จับดอก นี่ค่ะเบิ่งลูก
ลูกใหญ่
ลูกทุเรียนลูกยังไงเลยค่ะ นี่คือทุเรียนกาฬสินธุ์จ้ะ ทุเรียนกาฬสินธุ์นะคะ แล้วลูกยังไงลูกนี่ก็สิประมาณเจ็ดแปดโลนี่แหละ
เพิ่นขายร้อยห้าสิบ
เพิ่นขายโลละร้อยห้าสิบซ้ำกันกับอยู่ใน กรุงเทพเลยค่ะ ก็ซ้ำกันเลย
อืมอืม
เอาเบิ่งต้นอีกค่ะเอาเบิ่งต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สิโอ้ยยังดกเลยเบิ่ง
นับเบิ่งดูมีจักหน่วย
ต้นนี้นะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด แปดลูกแต่ที่จริงแล้วน่ะเพิ่น เพิ่นเอาออกหลายแล้วเพิ่นขายหลายแล้วค่ะเพิ่นตอนนี้เหลือแต่ลูกดิบ
สิบ
มันก็เลยเหลือแค่นี้ บางต้นน่ะเพิ่นเอาออกเบิดแล้ว เบิ่งห้อยที่เพิ่น นี่นี่ก็ห้อยที่เพิ่นห้อยไอ้ หมากทุเรียน เบิ่งเบิ่งค่ะ ทุเรียนโอ้ยอันนี้ตาตีแล้ว ตีสุกแล้ว เห็นไหมค่ะ เบื้องต้นต้นทุเรียนเนี่ยค่ะโอ้ยกระสะอ่อน ต้นก็บ่ใหญ่เด้บางเนี่ย
บ่ได้ปีนยาก
ต้นบ่ใหญ่นะคะพี่น้อง
มึง
มึงนี่นี่
เขาเจ้าจอง
อันนี้มีคนจองแล้ว <laughs> เบิ่งเอาโลดค่ะทุเรียนสามชัยทุเรียนกาฬสินธุ์แต่ละต้นน่ะจะมีคนจองแล้วสิมีคนเขาเจ้าก็สิเขียนป้ายไว้พร้อมว่า มีคนจองถึงมีชื่อพร้อมว่าผู้ใดจองแน่ หากินยากนะคะเด้ออันทุเรียนกาฬสินธุ์นี่ หากินยาก เบิ่งเลยค่ะต้นเพิ่นปลูกนี่อยู่นี่ก็สิประมาณจัก จักไร่เฮาสิเพิ่นว่า
ไร่กว่า
ไร่กว่า ไร่กว่านึงค่ะขนาดเพิ่น
ห่างกันก็ประมาณสามเมตรเนาะ
เบิ่งเลยค่ะเนี่ย
แต่ละต้น
ขนาดเพิ่นปลูกแค่ไร่กว่านี่เพิ่น ยังประสบผลสำเร็จได้ขนาดนี้ เป็นตะปูอยู่ค่ะเป็นตะปู พื้นที่เพิ่นก็บ่ได้หลายอิหยังก็แค่ อันนี้นึงเพิ่นยังได้ผล ทุเรียนเพิ่นมันสิเบิดแล้วตอนนี้นะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สองลูก ที่แรกเขาว่าสิมาซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นซื้อไปกิน แต่เพิ่นบอกว่ามันบ่มีแล้วตอนนี้นะทุเรียนเบิดแล้ว เหลือบางต้นก็บ่เหลือเป็นบ่เหลือจักลูกบางต้นก็เหลือต้นละลูกสองลูกไหมค่ะ เขาก็สิบ่ได้กินก็สิเบิดหวังแล้ว ทุเรียนสามชัย นี่แหละ อันนี้ซ้ำนี่เลย แต่ว่าเจ้าของอันเจ้าของสวนเพิ่นก็ดีดี อัน ขอเพิ่นเข้ามาชมเพิ่นก็ให้มาชมเพิ่นก็บอกว่าเขาไปชมได้เลยค่ะบ่เป็นหยังเขาไปเบิ่งเลยเพิ่นก็ดีดีให้ขอถ่ายทำเพิ่นไทย ที่ลงในช่อง YouTube เฮานี่ล่ะ เพิ่นก็บอกว่าลงเลยค่ะ เบิ่งแหน่เนื้อที่เพิ่นก็บ่หลายเด้อพี่น้อง
ไร่สองงาน
ไร่ไร่กว่าไร่สองงาน ไร่สองประมาณไร่สองงานค่ะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็เหลือแค่ลูกเดียวแต่ว่าเพิ่นก็สิมีแต่ละต้นน่ะเพิ่นก็สิมีอัน ไอ้เฮ็ดน้ำเพิ่นก็สิเฮ็ดน้ำเฮ็ดอิหยังก็เขาเอิ้นสปริงเกอร์ไว้แต่ละ ต้นละอันต้นละนี่เนาะค่ะ เวลานั้นเพิ่นก็สิ น้ำเพิ่นก็สิฉีดน้ำ ขาดบ่ได้ นี่แหละ เพิ่นเปิดเป็น ไอ้ นั่นพร้อมนี้เปิดสอนเปิดเรียนรู้ศูนย์เรียนรู้ให้คนเขามาเบิ่งเขามาชมได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดแวะมาทางกาฬสินธุ์ก็แวะเขามาเบิ่งได้เนาะค่ะอยู่ บ้านหนองแซงอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะบรรยากาศ ไอ้สวนเพิ่นนี่ก็ดีเพิ่นก็ สวนเพิ่นนี่บ่ได้อยู่ห่างจากหมู่บ้านนี่เพิ่นติดเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านเลยแต่ว่าเพิ่นบ้านเพิ่นเพิ่นสิอยู่เขตนอกบ้านเขต เขตนอกนอกบ้านออกมาจักหน่อย ถ้าผู้ใดอยากกินน่ะก็ต้องจองเพิ่นจองเพิ่นไว้ จองสั่งเพิ่นไว้ เบิ่งเนี่ยค่ะเนี่ย นี่ก็สิมีแค่แค่นี้ล่ะทุเรียนเพิ่น ก็บ่เหลือก็บ่หลาย นี่แหละ ไปเบิ่งพันธุ์กันเนาะค่ะเพิ่นสิมีพันธุ์ของเพิ่นนำพร้อมเด้คันผู้ใดต้องการพันธุ์ ต้องการพันธุ์ทุเรียนเนาะค่ะเนี่ย ทุเรียนของเพิ่นนี่นี่ ต้นหนึ่งนี่ก็ต้นละสี่ร้อยเนาะต้นละสี่ร้อยเนี่ยค่ะต้นใหญ่ต้นยังไงยังงามเลยที่เพิ่นเพาะไว้
ต้นละ
เพาะไว้ยังงามหกปีเพิ่นก็ได้ผลแล้ว ก็มันก็บ่มันก็บ่โดนดอกแค่หกปีนี่ นี่แหละค่ะต้นทุเรียนของเพิ่นที่เพิ่นเพาะไว้ถ้าผู้ใด อยากได้ถ้าผู้ใด สนใจก็ ติดต่อเพิ่นเข้ามาก็ได้นะคะนะเฮา มาก็ได้มาเดินทางมาอำเภอสามชัยบ้านหนองแซงนี่แหละค่ะมา ค่ะ เขาก็ชมกันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะ ค่ะค่ะ เราสิได้เฮา นี่แล้วสิได้กลับแล้วเนาะค่ะเนาะได้เบิ่งกันทั่วถึงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พาแซ่บ Channel นี่เด้อค่ะเด้อคันมักคลิปนี้ก็ อย่าลืมกันนะคะก็ คอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์นะคะว่ามีจังใดอยากให้พาแซ่บ Channel ไปเบิ่งพาสิพาไปชมไปเบิ่งหรือสิให้กินนี่ยังกะ คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะก็แค่นี้แล้วนะคะเนาะค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พาแซ่บ Channel ค่ะ บ๊ายบาย